มาพบกันในบทสุดท้ายคือบทที่ เก้า นะครับ ซึ่งเป็นบทที่ รวบรวมนะครับแล้วก็เรียบเรียงบทสรุปมาเลย จากที่เราได้เข้าใจตั้งแต่หลักของการตั้งความหมายความสำคัญเรื่องของหลักวิธีการตั้งเป้าหมายรวมถึงการบรรลุเป้าหมายรวมถึงวิธีการต่างๆในการทำเป้าหมายทั้งหมดเนี่ยมันตั้งเป้าหมายอย่างไร และที่สำคัญครับมันเชื่อมโยงกับเรื่องของการประเมินผลการปฏิบัติงานในบทนี้นะครับหรือเขาเรียกว่า Goal Setting and Performance Appraisal นั่นเองตัวการตั้งเป้าหมายดังกล่าวหรือตัว พี เอ หรือ Performance Appraisal เนี่ย เวลาในการประเมินเนี่ยมันมีปัญหาหลายครั้งนะครับหลายบริษัทที่เกิดจากการที่มีการกำหนดเป้าหมายกำหนดตัวบ่งชี้โดยที่เวลาตัวท่านเองกำหนดขึ้นมาเนี่ย แล้วไม่ได้มีการพูดคุยหรือผู้บังคับบัญชาเองก็ไม่ได้พูดคุยกับเรา และไม่เกิดการแลกเปลี่ยนเพื่อกำหนดว่าสิ่งนี้ผู้บริหารต้องการตัวนี้เราต้องการแล้วสอดคล้องไปในทางเดียวกันหรือเขาเรียก negotiate กัน หรือการเจรจาให้มันลงตัวกันและเป็นประโยชน์นะครับ ไม่ใช่เป็นการเจรจาว่าฉันอยากทำแค่นี้เพราะฉันอยากสบายอีกไม่ใช่แต่เป็นการร่วมร่วมมือกันกับหัวหน้านะครับ ร่วมกันในการตกลงว่าเราต้องการทำแบบนี้เพื่อให้รู้เป้าหมายตรงนี้เนี่ยมันจะมีผลมากเลยนะครับว่าเมื่อมีการทำผลการประเมินการปฏิบัติงานเนี่ยเมื่อมีการรีวิวออกมามันจะเป็นธรรมครับ ผลการประเมินจะเป็นธรรมก็ต่อเมื่อหนึ่ง เริ่มกำหนดขึ้นมาเนี่ยมีการตกลงร่วมกันสองท่านทำได้ หรือเขาเรียก integrity หรือท่านมีความซื่อสัตย์ที่มีความผูกพันว่าท่านต้องทำให้ได้ ร่วมกับตัวเองร่วมกับทีมร่วมกับผู้บังคับบัญชาเปรียบคือเปรียบเสมือนเหมือนกับเราทำงานร่วมกัน และเมื่อถึงเวลานั้นมีการเขาเรียกว่าทำ appraisal review เนี่ยหรือการที่เรียกว่า มีการมาทบทวนหรือมีการมาแจ้งผลการปฏิบัติงานตรงนั้นท่านก็จะไม่รู้สึกโกรธเพราะท่านรู้สึกแล้วว่าเป้าตัวชี้วัดท่านเองก็เป็นคนร่วมในการกำหนด หลักการเป็นอย่างไรครับเรามาดูในเรื่องของแบบฟอร์มกันนิดหนึ่งนะครับเพราะตรงนี้เนี่ยมันเชื่อมโยงกับการตั้งเป้าหมายและท่านต้องเอามาเขียนครับ หลักง่ายๆเลยเครื่องมือนี้มันช่วยและมันเป็นตัวดัชนีชี้วัดความสำเร็จอย่างไรบ้างแล้วมันมีผลอะไรบ้างไอ้ที่สำคัญนะครับเพราะท่านอยากฟังแน่นอนก็คือหนึ่งเลื่อนตำแหน่งครับ สองขึ้นเงินเดือนตรงนี้ชอบไหมครับ ไม่มีใครไม่ชอบนะครับพิจารณาโบนัสไหมครับชอบครับ นะทั้งหมดนี้กระตุ้นที่ทำให้เราอยากทำงานดังนั้นท่านเห็นไหมครับว่าการตั้งเป้าหมายและการตั้งตัวชี้วัดเพื่อให้บรรลุเป้าหมายเนี่ยแล้วเชื่อมโยงกับผลการปฏิบัติงานถ้าท่านทำได้ตามที่ท่านได้ตกลงร่วมกันเนี่ย กับผู้บังคับบัญชาแล้วเนี่ยแล้วท่านทำได้ตามเวลากรอบเวลา ท่านก็จะรู้สึกว่าทั้งหมดนั้นนะเป็นประโยชน์ต่อตัวท่านและ บริษัท และเมื่อเป็นแบบนั้นเนี่ยมันก็ส่งผลดีเองไงครับ เพราะท่านสร้างเหตุปัจจัยที่ดีมันก็ จะไปห้ามไม่ให้มันเกิดผลลัพธ์ที่ดีคือ หัวหน้าอยากขึ้นเงินเดือน เพราะคุณคุณทำงานได้ดีอะครับ นะเลื่อนตำแหน่งเพื่อจะขึ้น มีแต่ท่านอาจจะปฏิเสธไม่อยากรับตำแหน่งเลยอะเพราะเนี่ยรู้สึกแบบ มัน เราไม่อยากทำอะแต่เราทำไงได้อะเพราะว่าเราขยันเรามีความสามารถ แต่เห็นไหมครับว่า มันผิดหน้ามือเป็นหลังมือกับคนที่ไม่มีความเข้าใจ หรือมองบวกในเรื่องของการ กำหนดเป้าหมายและการประเมินผล แต่ท่านมาดูนะครับว่าในการทำเรื่องของ performance planning เนี่ย องค์ประกอบที่เกี่ยวข้องกับการตั้งเป้าหมายเนี่ยเช่นนะครับ ท่านจะเห็นเลยมี ช่องแรกนี้ก็คือเรื่องของ key objective และ key objective ก็คือตัววัตถุประสงค์นั่นเอง เช่นครับ สร้างระบบควบคุมการแจ้งกลับด้าน iCare เห็นไหมครับ ตัวนี้จำได้ไหมครับที่เราเคยคุยกันในบทก่อนที่เป็นตัวอย่างนะครับ เสร็จแล้วช่องที่สองครับ คือตัวชี้วัดหรือเขาเรียก measurable outcome ก็คือพูดง่ายๆว่าตัว target ในช่องที่สามเนี่ยก็คือเป้าหมายคือเราต้องการลดเวลาในการตอบกลับทุกเคสครับ จากภายใน ยี่สิบสี่ เป็น ภายใน หนึ่ง ชั่วโมง และมันจะต้องไปสอดคล้องกับช่องที่สอง คือดัชนีชี้วัด นะซึ่งเราวัดเอาไว้ และ ในช่องที่สี่ ท่านเห็นไหมครับ มันก็จะมีการเวทน้ำหนักนะแล้วก็ไปเกี่ยวข้องกับผลการประเมินผลลัพธ์ว่าทำแล้วมันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายใน หนึ่ง ชั่วโมงนั้นจริงไหม สกอร์คะแนน ซึ่งตรงนี้ก็จะมีหลักการในการทำ และท่านเห็นไหมครับว่าในการกำหนด Objective อาจจะมี สอง สาม Objective และก็มีเป้าหมายหลักและก็เป้าหมายรองนั่นเอง ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือสิ่งหนึ่งที่ในวิชานี้ในหลักสูตรนี้เนี่ย วันนี้เราไม่ได้มาสอนเรื่องการประเมินผลกันนะครับ แต่เรากำลังมาพูดกันในเรื่องของการที่ถ้าท่านตั้งเป้าหมายเป็น แล้วท่านกรอกสิ่งที่ลงไปตรงนี้แล้วตกลงร่วมกันกับผู้บังคับบัญชาของท่าน และท่านกับทีมกับผู้บังคับบัญชาคือทีมเดียวกัน และ ร่วมกันกำหนดและร่วมกัน commitment หรือผูกพันกับมันว่าจะทำให้ได้ ผลการปฏิบัติงานไม่ยากเลยจริงๆครับ ดังนั้นเห็นไหมครับว่าในหลักสูตรนี้ถ้าท่านเรียนครบทั้งเก้าหลักสูตรทั้งเก้า บทนะหรือ chapter เนี่ยท่านจะเรียนรู้ตั้งแต่หลักการจนมาถึงวิธีการ และรู้ผลประโยชน์ที่ดีของมัน และตรงนี้แหละครับจะช่วยให้ท่านเองใช้มาพัฒนาในฐานะท่านเป็นพนักงานเป็นสตาฟในส่วนของงานสนับสนุน หรือแม้แต่จะเป็นเรื่องของงานที่ท่านจะต้องพัฒนาขึ้นไปในระดับที่สูงขึ้นต่อไป ในบทสรุปอย่างนี้นะครับว่า จากทั้งหมดนี้ ท่านกลับมาถามตัวเองครับว่า ท่านจะเริ่ม step แรกเพื่อความสำเร็จของท่านหรือไม่ และความสำเร็จนั้นอย่าลืมนะครับที่อาจารย์พูดไว้ มันเชื่อมโยงกับชีวิตตัวท่าน และอย่าลืมว่าตัวท่าน การที่ครอบครัวของท่าน ตัวท่านจะดำรงอยู่ได้ดีได้นั้น เพราะองค์กรของท่านที่ท่านฝากชีวิตเอาไว้ และองค์กรเขาก็ฝากชีวิตไว้กับท่าน และเมื่อท่านกำหนดเป้าหมายเป็น วางแผนเป็น ปฏิบัติการเป็น ตรวจสอบเป็น และสร้างผลลัพธ์เป็น การบรรลุเป้าหมายไม่ได้ยากครับ สิ่งที่สำคัญครับ ฝากเอาไว้นะครับ หลักการตั้งเป้าหมายให้เน้นที่งาน และอย่าลืมตั้งเป้าหมายพัฒนาพฤติกรรมของตัวเอง เพื่อให้ตัวเองเป็นผู้สร้างผลลัพธ์ที่สำเร็จและลุล่วงได้ทั้งตัวเองและองค์กรครับ แล้วเราพบกันใหม่ในวิชาอื่นต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ